بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا <clears throat> وهو الذي وصفه سيدنا علي بن أبي طالب خير وصف إذ قال عن القرآن الكريم بأنه فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه. من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยฟาตอนี ท่านผู้แทนจากกอรมน.ภาค 4ส่วนหน้า ท่านผู้แทนจากสอบต.คณะผู้บริหารคณาจารย์ ตลอดจนนิสิตนักศึกษาลูกๆนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่วันนี้ได้มีโอกาสมา <coughs> ร่วมในกิจกรรม มาอัลกุรอานหรือเคียงคู่อัลกุรอานของมหาวิทยาลัยฟาตอนี ซึ่งนับเป็น กิจกรรมที่ทรงความประเสริฐอย่างยิ่ง เนื่องจากการที่ เราจะพูดถึง คัมภีร์ที่มีความประเสริฐสูงสุด ในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ ย่อมต้องแสวงหาสิ่งที่เราคิดว่า ประเสริฐที่สุดอยู่แล้ว หนังสือ ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้วัตถุประสงค์ที่บุคคลแสวงหาความประเสริฐนั้น สามารถที่จะบรรลุได้ ปราศจากหนังสือปราศจากการอ่าน บุคคลย่อมไม่มีวันประสบความสำเร็จและอุมมะห์ใดก็ตามที่ไม่มีการอ่านเนี่ย ก็ย่อมเป็นอุมมะห์ที่ล้มเหลวเช่นกัน ดังนั้น จึงไม่แปลกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงบอกให้เราเนี่ย จะต้องเป็นอุมมะห์ที่รักการอ่าน ภายใต้ พระบัญชาที่บอกว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก พี่น้องครับในโลกนี้เนี่ย มีหนังสืออยู่มากนะ มีหนังสือมากมาย มีหนังสือประเภทที่เรียกว่า bestseller ก็เยอะ และมีหนังสือที่ผลิตออกมา บ่งบอกความสำเร็จบอกว่ากุญแจความสำเร็จในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย แล้วก็กลายเป็น bestseller อยู่หลายเล่ม แต่จะมีเล่มใดที่จะมีความประเสริฐ ชุกรัน ยะซากัลลอฮ์ จะมีหนังสืออะไรที่มีความประเสริฐมากไปกว่าอัลกุรอานนั้นไม่มี ไม่มีนะครับ ท่านจะไป อ่าน bestseller ที่ไหนก็แล้วแต่ ท่านจะไม่มีวัน ประสบกับสิ่งที่ท่านประสบยามได้อ่านอัลกุรอาน ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น หนังสือทั้งหลายที่ท่านอ่านเนี่ย มันอาจจะ มอบอะไรให้ท่านบ้างบางด้านบางแง่บางมุม แต่ว่าจะไม่มีหนังสืออะไรเลยที่จะบอกให้ท่านได้รู้จักชีวิตเนี่ยทุกแง่ทุกมุม เหมือนที่อัลกุรอานบอก ไม่มีนะครับ Tak ada kita tengoklah, kita bacalah surat apa pun. ไปอ่านอะไรก็ได้หนังสือทั้งหลายเนี่ย นะเขาก็จะบอกท่านบางแง่บางมุม แต่อัลกุรอานจะบอกท่านถึง แก่นแท้ของชีวิตเนี่ยอย่างชัดเจน นะครับว่าท่านคือใคร ชีวิตของท่านเนี่ย มาอย่างไงจะไปไหนมาอยู่บนโลกนี้เพื่ออะไรเนี่ย ไม่มีคัมภีร์ไหนบอกท่านได้เหมือนที่อัลกุรอานบอก อัลกุรอานก็คือคัมภีร์ที่บอกให้เราได้รู้จักแก่นแท้ของชีวิตอย่างแท้จริง คนเราถ้าไม่รู้จักแก่นแท้ของชีวิตก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตเนี่ยอย่างที่เป็นชีวิตได้ ไม่สามารถแสวงหาคุณค่าให้กับชีวิตตัวเองได้เพราะคุณไม่รู้จักชีวิตอย่างดีพอ ถ้าจะรู้จักชีวิตให้ดีเนี่ย คุณก็ต้องรู้จักที่สิ่งที่เรียกว่าฮะกีกัตฮะกีกะตุลฮายะห์ ให้ได้ซึ่งไม่มีคัมภีร์ใดจะบอกเราได้นอกจากคัมภีร์ ที่ชื่อว่าอัลกุรอานุลกะรีม อัลลอฮ์ทรงบอกเอาไว้ นะครับในซูเราะห์ กอฟิร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ฮุวัลลซีคอละกะกุมมินตุรอบ ซุมมะมินนุตฟะฮ์ซุมมะมินอะละกะฮ์ ซุมมะยุคริจุกุมติฟลา ซุมมะลิตับลุกูอะชุดดะกุมซุมมะลิตะกูนูชุยูคา วะมินกุมมันยุตะวัฟฟามินกับล วะลิตับลุกูอะญัลัมมุซัมมา วะละอัลละกุมตะกีลูน ซอดะกัลลอฮุลอาซีม พระองค์คือผู้ที่ ทรงสร้างพวกเจ้ามาจากดิน จากนั้น ก็ทรงให้พวกเจ้าได้สืบ ต่อวงวานทั้งหลายเนี่ย ผ่านก้อน เลือด ผ่านก้อนเนื้อ จากนั้นก็ให้พวกเจ้าถือกำเนิดออกมาดูโลกในสภาพที่เป็นทารก อยู่ไปจนกระทั่ง ถึงวัยฉกรรจ์ และก็กลายเป็นคนชรา หรือไม่ บางคนก็ ต้อง ถึงแก่ชีวิตก่อนที่จะบรรลุสู่วัยชรา เพราะทุกชีวิตจะต้องไปถึงจุดที่เรียกว่าอัจลัมมุซัมมาทั้งสิ้นจุดที่กำหนดทั้งสิ้น สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเนี่ย ต้องใช้สติปัญญาต้องใช้ความคิดเพื่อให้รู้จักที่มาแก่นสารของชีวิต ยามที่โลกเนี่ยถูกปกคลุมด้วยกระแสความคิดว่า เรามาจากธรรมชาติด้วยความที่เป็นความบังเอิญ เป็นความบังเอิญทางด้านเคมีที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมาหลอมรวมกันเข้าจนกระทั่งกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ หรือสิ่งอื่นๆที่เราพบเห็นบนโลกเนี่ย มันเป็นความบังเอิญ ไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีการสร้างของผู้ใดทั้งสิ้นเนี่ย ถ้า คนเราคิดว่านี่คือแก่นแท้ของชีวิตมันมาจากความบังเอิญก็แน่นอนครับว่า เราไม่สามารถจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้เพราะชีวิตที่มาจากความบังเอิญก็จะใช้ชีวิตไปเพียงแค่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาอารมณ์ และย่อมไม่รู้จักว่าคุณค่าของชีวิตจะเกิดขึ้นได้อย่างไร พี่น้องครับโลกทุกวันนี้ก็เป็นเช่นนี้เป็นโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาอารมณ์ของตนเองทั้งสิ้นจนนำมาซึ่งความวุ่นวายการเข่นฆ่าการสังหารผู้คนนับร้อยนับพันเนี่ยก็เพื่อที่จะตอบสนองกิเลสของตนเองทั้งสิ้นทำเสมือนหนึ่งว่าคุณมีชีวิตอยู่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเพียงแค่กินนอนร้อนอาบน้ำแล้วก็ เมื่อ วันไหนที่อัจลิมมุซัมมามาถึง ก็ไม่มีการสอบสวนไม่มีอะไรทั้งสิ้น นี่คือคัมภีร์ทั่วไปนะ แต่ถ้าท่านอ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ท่านจะรู้ว่าไม่ใช่ การสร้างชีวิตย่อมมีจุดหมาย ย่อมมีเหตุย่อมมีผล การปฏิบัติตามเหตุผลที่ผู้สร้างกำหนดขึ้นนั่นคือสิ่งที่จะช่วยสร้างคุณค่าของเรา แล้วก็อัลลอฮ์ไม่ได้ บอกเฉพาะที่มาแห่งชีวิตแก่นแท้ของมันนะครับ ทรงบอกถึงเป้าหมายว่าสร้างขึ้นเพื่ออะไร ซึ่ง หนังสือทุกเล่มที่ท่านอ่านเนี่ยก็จะบอกเพียงแค่เป้าหมายระยะสั้น ความสำเร็จอย่างนั้นอย่างนี้บนโลกเนี่ย แต่ไม่มีวันนะครับที่เขาจะบอกถึงความสำเร็จเมื่อคุณจากโลกนี้ไปแล้ว มีแต่อัลกุรอานที่จะบอกคุณได้ อัลลอฮ์บอกว่ามาคอลักตุนจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนเป็นการบอกเป้าหมายของชีวิตชัดเจน เป็นเป้าหมายที่จะสร้างคุณค่าให้กับความเป็นมนุษย์ของเรา แล้วก็บอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลารอห์มะตัลลิลอาลามีน พวกเจ้าถูกส่งมาเนี่ยเพื่อเป็นเมตตาธรรมแก่เพื่อนมนุษย์ วะลิตะกูนูชูฮะดาอะแต่คนเรามีค่าเพราะเรารู้เป้าหมายและพยายามไปให้ถึงเป้าหมายนั้น และไม่มีคัมภีร์ใดจะบอกท่าน ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร นอกจากอัลกุรอานเท่านั้น นะครับ นอกจากอัลกุรอานจะบอกเป้าหมายของชีวิตแล้วเนี่ย ก็อัลลอฮ์ก็ไม่ได้บอกเอาไว้เฉยๆแล้วท่านจะไปยังไง ก็ช่างคุณนะไม่ใช่อย่างนั้น อัลลอฮ์บอกวิสัยทัศน์เอาไว้ด้วยนะครับว่าจะไปยังไงไปสู่จุดหมายนั้น ในอัลกุรอานคือ คัมภีร์ที่สร้างวิสัยทัศน์ให้เราว่าจะไปสู่จุดหมายของชีวิตเนี่ยคุณจะไปยังไง ในเมื่อรู้ว่าการอิบาดะห์คือเป้าหมาย รู้ว่าการอิมาเราะห์คือเป้าหมาย รู้ว่าการเป็นเราะห์มะห์คือเป้าหมาย รู้ว่าการเป็นชะฮาดะห์เป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนมนุษย์เนี่ยคือเป้าหมายของการดำรงอยู่ การจะเดินไปเองไปสู่จุดหมายนั้นเนี่ย โดยถูกปล่อยให้ไปตามยถากรรมอาจมีโอกาสที่จะหลงทิศผิดทางได้ง่ายมาก อัลลอฮ์จึงบอกเอาไว้ในอัลกุรอานว่าวิสัยทัศน์ที่จะเดินทางไปเนี่ยไปยังไง นะครับวิสัยทัศน์นี้เราหาได้ในอัลกุรอาน อัลลอฮ์ทรงมีพระดำรัสว่าวะอิซกาลร็อบบุกะลิลมะลาอิกะติอินนีญาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะ ประการแรกท่านต้องดำรงอยู่ตระหนักในฐานะว่าท่านอยู่ในฐานะคอลีฟะห์ คอลีฟะตุลลอฮิฟิลอัรฎิเป็นผู้แทนอัลลอฮ์บนพื้นพิภพนะครับ ท่านมีอำนาจมีสิทธิ์ที่จะใช้สรรพสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ ให้มา จะเป็นดินน้ำลมไฟ ต้นไม้รากไม้ แร่ธาตุต่างๆที่อัลลอฮ์สร้างมาท่านมีสิทธิ์ที่จะใช้มันในฐานะคอลีฟะห์ของอัลลอฮ์ นี่เป็นการสร้างวิสัยทัศน์ให้มุสลิมเนี่ย ไม่ใช่อุมมะห์ ที่ มุ่งเน้นเฉพาะเรื่องพิธีกรรม แต่วิสัยทัศน์ของอุมมะห์อิสลามจะต้องรู้จักใช้สรรพสิ่งมัคลุกทั้งหลายที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยเพื่อบรรลุสู่เป้าหมายที่อัลลอฮ์สร้าง เรียกว่าใช้ในฐานะคอลิฟะห์ นะครับ อินนัชชิรกะละซุลมุนอะซีมเป็นการบอกวิสัยทัศน์ว่าตราบใดที่คุณตั้งภาคีกับอัลลอฮ์เนี่ย มันจะไม่ไปถึงเป้าหมายครับเป็นวิสัยทัศน์ที่มืดมนขึ้นมาด้วยสภาวะที่เรียกว่าชิริก และวันนี้เราก็เห็น ว่าตราบใดก็ตามที่มนุษย์เนี่ยยึดถือวัตถุ ยึดถือสิ่งอื่นใดก็แล้วแต่ นอกเหนือจากอัลลอฮ์เป็นสรณะเนี่ย มนุษย์เหล่านี้ได้สร้างสภาวะที่ซอลิมความอาธรรม ความเลวร้ายต่างๆขึ้นมากมาย เพราะสิ่งที่เป็นชีริกเนี่ย ย่อมจะ ก่อให้เกิด ความเชื่อที่กระจายตัว ความเชื่อที่กระจายตัวเหล่านี้จะไม่มีพลังอะไรเลยที่จะยับยั้งความชั่วได้ พี่น้องที่เคารพ การให้ตระหนักถึงอันตรายของชีริกเนี่ยเป็นการสร้างวิสัยทัศน์อย่างหนึ่ง อินนัชชิรกะละซุลมุนอะซีม แล้วอัลกุรอานก็ยังเป็นคัมภีร์ที่ไม่ได้บอกแค่เรื่องเหล่านั้นคัมภีร์อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่สร้างแรงบันดาลใจ ถ้าลูกๆหลานๆของเราต้องการแรงบันดาลใจ ต้องการกำลังใจที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย ในยามที่มีความท้อแท้เหนื่อยหน่ายเนี่ย ไม่มีคัมภีร์ใดที่จะให้กำลังใจได้ดีเท่ากับท่านกลับไปสู่อัลกุรอาน ชีวิตของคนเราเนี่ยแน่นอนครับเราไม่สามารถหนีบางช่วงเวลาไปได้ที่เราประสบกับความอ่อนแอ ความท้อแท้ความรู้สึกว่า เราสู้ไม่ไหว แต่อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่ให้แรงบันดาลใจ อัลกุรอานคือคัมภีร์ที่บอก ให้เราอยู่เนี่ยต้องตระหนักถึงสภาวะที่มีการแข่งขัน ผู้ที่เคร่งครัดศาสนา ไม่ใช่อยู่แบบเครื่องยนต์หลวมนะ แต่เราจะต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องมีความฟิตตลอดเวลา ต้องเป็นเครื่องยนต์ที่พร้อมที่จะวิ่งนะครับไม่ใช่เครื่องยนต์แบบหลวมจนวิ่งไม่ไหว เพราะอะไรครับเพราะอัลกุรอานคือคัมภีร์ที่บอกเราว่าซาบิกูอิลามัฆฟิเราะติมิรร็อบบิกุม วะญันนะตินอัรฎุฮากะอัรฎิสสมาอิวัลอัรฎจงแข่งขันนะครับ จงแข่งขันนะ ซาบิกูเนี่ยจงแข่งขัน มันเป็นการบอกให้รู้ว่า เราจะเป็นคนที่รักษาคุณงามความดีเอาไว้ได้บนโลกใบนี้ ไม่เป็นเหยื่อของความชั่ว และสามารถที่จะมีชัยเป็นชะฮาดะห์ชูฮาดะห์อาลันนัสได้เนี่ย ท่านต้องมีวิญญาณของนักแข่งขัน ไม่ใช่กินอยู่แบบ เฉื่อยเหนื่อย ไร้ไม่มีสมรรถภาพไม่มีสมรรถนะ อัลลอฮ์บอกให้เราซาบิกูมุซาบะกะ เพราะอะไรครับเพราะโลกไม่ได้มีแค่เรา โลกมีการแข่งขันตลอดเวลาเพียงแต่การแข่งขันบนโลกใบนี้มักจะมีเป้าหมายอยู่แค่ความสุขหรือความสำเร็จทางโลก แต่การแข่งขันของเรา ที่จะสร้างกำลังใจให้เราเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอิลามัฆฟิเราะติมมิรร็อบบิกุม แข่งขันไปสู่การมัฆฟิเราะห์การอภัยทานจากอัลลอฮ์ และสวรรค์ที่ความกว้างของมันเนี่ยประดุจความกว้างระหว่างชั้นฟ้าและดิน มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งแห่งหนเล็กๆน้อยๆบนโลกใบนี้ มันไม่ใช่แค่ ทรัพย์สินเล็กน้อยบนโลกใบนี้ แต่มันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก และการจะบรรลุสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์สู่การมักฟิเราะห์จากอัลลอฮ์เนี่ยลาบุดดะมินัลมุซาบะกะฮ์ จำเป็นต้องแข่งขันนะครับไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นโต๊ะระบายที่เฉยเหนื่อยไม่รู้อะไรต่อ อยู่ชีวิตไปวันๆหนึ่งอะ โต๊ะระบายดอกมาเกตีดู Lepas tu tak sedar bahawa kita duduk dalam musabaqah. Dalam musabaqah kena tewas lah. Kena tewas ต้องแข่งขันนะ พอไม่แข่งขันนี่เป็นยังไงครับเราสู้ใครก็ไม่ได้สักคนหนึ่ง เราสู้ใครไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องแข่งขัน ท่านจะไปหาคัมภีร์ทางศาสนาที่ไหนล่ะที่เขาบอกให้แข่งซาบิกูเนี่ยท่านไปหาไม่ได้หรอกครับ นะมีแต่ในอัลกุรอานที่จะบอกให้ท่านได้มีวิญญาณแห่งการแข่งขันแล้วท่านจะท้อแท้ไม่ได้ ตราบใดที่มีวิญญาณของนักกีฬาที่จะต้องแข่งขันเนี่ยท่านท้อแท้ไม่ได้ ท่านจะต้อง เติมเต็มวิญญาณแห่งการต่อสู้ลงไป นะครับอ้าว นี่ในอัลกุรอาน แล้วท่านก็จะพบว่าหนังสือทั้งหลายที่เราอ่านเนี่ยนะ หนังสือทั้งหลายที่เราอ่านมันมีข้อผิดข้อพลาดได้เสมอ แม้กระทั่งที่มาจากอาลิมอุลามะ บางครั้งฟัตวาแบบนี้ อีกผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งก็อาจจะต้องเปลี่ยนฟัตวา นั่นคือมนุษย์ แต่ถ้าท่านต้องการจะอ่านหนังสือที่ไม่มีข้อผิดพลาดเลยเนี่ย ท่านจะต้องไปที่อัลกุรอานเท่านั้น เพราะอัลกุรอานคือ คัมภีร์ที่ถูกส่งลงมา จากผู้ที่รอบรู้ทั้งหมด กุลอันซะละฮูอัลลซียะละมุสซิรฟิสสมาวาติวัลอัรฎอินนะฮูกานะฆอฟูรรอฮีมา คือคัมภีร์ที่ถูกประทานลงมาจากผู้ที่รอบรู้ทั้งหมดทั้งสิ่งที่เปิดเผยและเร้นลับ ทั้งในฟากฟ้าและแผ่นดิน ฉะนั้นท่านอ่านได้ โดยสะดวกใจโดยไม่ต้องไปติดตะขิดตะขวงใจว่าจะมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือไม่มีแต่อัลกุรอานเท่านั้น นะครับ และก็เป็นคัมภีร์ที่ไม่มีเก่าตามกาลเวลาลายะคลุกุอันกัสรติรัดดี ลายะคลุกุอันกัสรติรัดดี ไม่มีเก่าครับใครจะเปิดจะอ่านเวลาไหนยังไงตรงกับช่วงเวลาไหนโลกจะเดินไปยังไงเนี่ยอัลกุรอานไม่มีวันที่จะล้าหลังไม่มีวันที่จะเก่าเลย ขณะที่ทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ สร้างขึ้นมาตั้งขึ้นมาแล้วผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งอ่ะใช้ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนทฤษฎีเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนข้อมูล เป็นอยู่อย่างนี้นะครับ มีแต่เพียงอัลกุรอานเท่านั้นผ่านไปกี่ศตวรรษ อัลกุรอานก็ยังคงใหม่เสมอ เหมือนดังที่ไซนะอาลีบอกว่าลายะคลุกุอันกัสรติรัดดี ดูตัวอย่าง เราต้องการความรุ่งเรือง ความมั่นคงความเข้มแข็งของสังคมเนี่ย เราจำเป็นต้องมีเสรีภาพ เสรีภาพที่จะดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมเนี่ย แน่นอนครับเป็นสิ่งจำเป็นอัลกุรอานบอกเอาไว้เพียงแค่อายะห์สั้นๆแต่ก็สามารถสร้างทฤษฎีต่างๆได้มากมาย และจะเป็นทฤษฎีที่ไม่มีวันเก่าไม่มีวันล้าสมัยด้วย อัลลอฮ์บอกอัลลซีนะอิมมักกันนะฮุมฟิลอัรฎิอะกามุศศอลาฮ์วะอาตาวุซซะกาฮ์วะอะมะรูบิลมะรูฟวะนะฮาวอานิลมุนกัรวะลิลลาฮิอากิบะตุลอุมูร ตัมกีน ท่านจะตัฟซีรคำว่าตัมกีนไปยังไงก็แล้วแต่แต่มันหนีไม่พ้นในเรื่องของสิทธิและเสรีภาพที่จะดำรงตนไว้ ในฐานะบ่าวของอัลลอฮ์คนหนึ่ง เมื่อมีสิทธิและเสรีภาพแล้วเนี่ย เราต้องทำอะไร จึงจะดำรงรักษาอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมเอาไว้ได้ อะกอมุสศอลาห์วะอาตาวุซซะกาฮ์วะอะมะรูบิลมะรูฟเป็นการบ่งบอก ปัจจัยที่จะเสริมสร้างอัตลักษณ์ของความเป็นมุสลิมไม่ให้ถูกกลืนกลายไปในกระแสสังคม เหล่านี้ เป็นทฤษฎีที่เราไม่สามารถจะไปหาที่ไหนได้ เป็นทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ที่ไม่มีวันเก่าไม่มีวันล้าสมัยเพราะอากอมุสศอลาห์ มันหมายถึงการดำรงไว้ซึ่งสภาวะทางจิตใจที่มีหลักยึดอันมั่นคงพร้อมๆกับมีหลักปฏิบัติมี action นะครับ มีการอัตลักษณ์ในเชิง action การปฏิบัติที่จะ ปกป้องรักษา ความเชื่อภายในของเรา ขณะที่อาตาวุซะกะ ก็เป็นภาคปฏิบัติการ ในแง่ของเศรษฐกิจ และอามารูบินมารูฟวะนะฮวานิลมุนกัรก็เป็นภาคปฏิบัติการในแง่สังคม ไม่มีที่ไหนที่จะพร้อมเพรียงเท่ากับอัลกุรอานแม้เพียงอายะห์เดียวเนี่ยแต่อัลลอฮ์เขาบอกไว้ แทบจะครบทุกมิติเพียงอายะห์นี้ ทฤษฎีทางสังคมศาสตร์ เป็นคัมภีร์ที่เปี่ยมด้วยความหวังและกำลังใจ อินนะเราะห์มะตัลลอฮิกอรีบุมมินัลมุฮซินีน เมตตาธรรมแห่งอัลลอฮ์เนี่ยใกล้ชิดเสมอ กับบรรดาผู้ที่ประกอบคุณงามความดี ขณะที่คนดีทั้งหลาย เหนื่อยหน่ายและท้อแท้ พ่ายแพ้ ต่อกระแสที่บอกว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปเนี่ยท่านลองมาที่อัลกุรอานสิครับ และท่านจะมีกำลังใจ เพราะอัลลอฮ์บอกอินนะเราะห์มะตัลลอฮิกอรีบุมมินัลมุฮซินีน เราะห์มะแห่งอัลลอฮ์นั้นใกล้ชิดเสมอกับผู้ประกอบคุณงามความดีแต่ท่านต้องเข้าใจว่า ละนับลุวันนะกุม โลกนี้เป็นโลกแห่งการทดสอบจำเป็นที่จะต้องมีการทดสอบ เพื่อพิสูจน์ความจริงใจของคนเรา นะครับแล้ว ในโลกนี้ก็ไม่มีคัมภีร์ใดเช่นกัน ที่จะขัดอ่านแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกที่ละมุนละไมให้ความรู้สึกที่งดงามแก่จิตใจของคนเราอันเนื่องจากภาษาที่ใช้เนี่ยเต็มไปด้วยความงดงาม ท่านอ่านหนังสือ กวีอะไรต่างๆท่านสัมผัสได้ใช่ไหมครับถึงความงาม ความงามแห่งภาษาช่วยกล่อมเกลาจิตใจเนี่ยให้มีความละมุนละไมได้ แต่นั่นก็แค่ภาษาของมนุษย์เนี่ยถ้าท่านได้สัมผัสความงามแห่งภาษาในอัลกุรอานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความงามแห่งภาษา แต่อัลกุรอานให้ความอ่อนโยนแก่จิตใจทำให้จิตใจของเราเนี่ยมีความอ่อนน้อมมีความถ่อมตน พร้อมๆไปกับความงามความละมุนละไมที่เราสัมผัสได้ด้วย อัลลอฮ์บอกว่า ฮามีม ตันซีลุลกิตาบิมินัลลอฮ์อัลอาซีซิลอาลีม กาฟิริซซัมบิวะกาบิลิตเตาบิชะดีดินอิกาบ ซิตเตาลิลาอิลาฮะอิลลาฮุวะอิลัยฮิลมะซีร การได้ใกล้ชิดกับสิฟัตที่อัลลอฮ์บอกผ่านภาษาอันงดงามของอัลกุรอานเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ ไม่สามารถสัมผัสได้เมื่อท่านอ่านหนังสืออื่นใดทั้งหมดในโลกใบนี้ เป็นความรู้สึกที่ให้ความ สัมผัสได้ นะครับ ถึงความสละสลวยความงดงามแห่งภาษาที่กล่อมเกลาจิตใจของคนเราเนี่ย ให้มีความอ่อนโยนลงไป ขณะเดียวกันก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่แห่งอัลลอฮ์ ซึ่งทำให้เราต้องสยบ สวามิภักดิ์ต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง ขณะที่เราอ่านหนังสืออื่นๆเนี่ยมันอาจจะเพิ่มความกระด้างให้กับจิตใจของเราก็ได้ พี่น้องครับนี่คือความประเสริฐบางแง่มุม ของอัลกุรอานที่อยากจะบอกกับลูกๆหลานๆของเรา ว่าไม่มีหรอกครับคัมภีร์ไหนในโลกใบนี้ ที่จะประเสริฐมากไปกว่าคัมภีร์ที่ชื่ออัลกุรอาน ดังนั้นจงทำตัวให้ใกล้ชิดกับอัลกุรอาน ท่านไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของ เนื้อหาสาระต่างๆที่จะจรรโลงชีวิตของท่าน แต่อัลกุรอานคือคัมภีร์เดียว ที่ให้ท่านมากกว่าเนื้อหาระหว่างบรรทัด เพราะเป็นคัมภีร์เดียวที่ท่านอ่านแล้วท่านจะได้อานิสงส์ แม้ท่านจะไม่เข้าใจหนึ่งฮุรุฟ คือ10อานิสงส์ที่ท่านจะได้รับ ก็ไม่มีคัมภีร์ใดเช่นกันในโลกใบนี้ที่จะให้ท่านแบบนี้นะครับดังนั้นขอจงได้ ภูมิใจกับความเป็นอุมมะตันกุรอาน ลินัฟตะคิร บิอันนานาอุมมะตุนกุรอาน จงภูมิใจว่าเราเป็นอุมมะแห่งอัลกุรอาน และจงภูมิใจว่าเราเป็นศิษย์แห่งมหาวิทยาลัยฟาตอนี ซึ่ง เป็นมหาลัยที่จัด มหกรรมที่เรียกว่ามะอันกุรอาน เพื่อให้พวกเราทั้งหลายนะครับได้มีความใกล้ชิด กับอัลกุรอานมากขึ้น ซึมซับรับรู้สิ่งที่อัลกุรอานมอบให้กับเรานี้ได้ใกล้ชิดมากขึ้นขอให้งานของมหาวิทยาลัยฟาตอนี จงเป็นงานที่ได้สร้างอนุชนนะครับเจเนอเรซี อนุชนคนรุ่นใหม่ที่เป็นอนุชนแห่งอัลกุรอานอย่างแท้จริง สืบทอดเจตนารมณ์ แห่งอัลกุรอานสืบทอดเจตนารมณ์แห่งอัสซุนนะห์ และสืบทอดเจตนารมณ์แห่งอัลอิสลาม นะครับต่อไป ชั่วกาลนานจนกว่าจะถึง วันกิยามะห์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์